ขอขนมเค้กอีกได้ไหมคะ งำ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 อร่อยจริงๆรสชาติดีมากๆเลย เอาขอกินอีกได้ไหมงำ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 
ดีด้วย
โอ้
อันดีด้วย
อร่อย งำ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 
อิ่มแล้วหรือยัง
อิ่มแล้วค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณน้องอัญชันจังเลยมาบ้วนปากใช่ไหมใช่จ้ะเรากินขนมเสร็จแล้วอย่าลืมไปแปรงฟันบ้วนปากด้วยนะคะบ๊ายบา
มันด้วยจากไหน ยี่ร่างหนูไป
ย สวัสดีค่ะวันนี้อาจารย์จะมารีวิวอะไรคะ
รีวิวขนมปลา
นะไหนอาจารย์บอกสิสวัสดีค่ะวันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้หนูต้องมารีวิว โดนัทค่ะ
ไหนโดนัทหน้าตาเป็นยังไงคะ
หน้าตาจะเป็นแบบนี้
ไหนหันอีกด้านหนึ่งมาให้ดูหน่อยสิคะคุณลูก โอ้เอ๊ะ หมุนทำไมเนาะหันสิ โอเค ไหนดูซิขอดูชัดๆสิในห่อนี้เรามีอะไรบ้าง ว้าวเรามีโดนัทกี่อันเนี่ย โอ้มีโดนัทหลายอันเลยเหรอ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วสรุปเรามีอะไรบ้างคะในนั้น
เราดูที่ไม่รู้นะจิ๊บจิ๊บ
ไหนดูซิ
ขนมเค้ก
แล้วอะไรอีกคะ
โดนัท แล้วขนมปังแล้วก็โดนัท
อืม อืม
แล้วก็ไอ
อ่าฮะ
แล้วก็ดีแล้วก็ช้อน
อ่าฮะ แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็ขนมเค้กแล้วก็ โดนัทแล้วก็กินแล้วก็ ครีมแล้วก็ มีแล้วก็
โอเค งั้นเราพร้อมจะมาแกะกล่องกันแล้วหรือยัง
เด็กๆก็
เราจะแกะห่อกันแล้วเนาะโอเคไหมคะพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมเรามาดูกันเลยดีกว่า โอ้โหเราแกะกล่องแล้วนะคะ ไหนดูสิ เรามีทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย เดี๋ยว น้องอัญชัน น้องอัญชันมีอะไรบ้างคะลองนับดูซิมีทั้งหมดกี่ชิ้น พร้อมยัง
แล้วค่ะ
อ้าวพร้อมแล้วค่ะเราเริ่มนับมาสิ เรามีของเล่น ทั้งหมดกี่ชิ้นคะ พร้อม ไหนอันนี้นับหนึ่งไหม อันนี้คืออะไรเอ่ย
บุญกิน
อ๋อตัวแรกคืออะไรคะ กุ้งกิ้งเหรอคะโอเคต่อไปเราได้อะไรมาขนมเค้กไหนขอดูซิขนมเค้กสวยไหม
ขนมเค้ก มี
มีดโอเคแล้วอะไรต่อ
โดนัท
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 ได้อะไรอีก โดนัทสีอะไรคะ
สีชมพู
โอเคต่อไปคืออะไร
สีดำ
อุ้ยโดนัทสีดำด้วยโอเค
มี
มีด
ค่ะ
โอเค
นี่ ขนมเค้กค่ะ
เนี่ย โอเค
นี่คุณหญิง
น้องกุ้งกิ้งเหรอ
น้องหญิง
โอเค เรามีโดนัทเรามีอะไรอีกคะ
ขนมเค้ก
นั่นคืออะไรคะบิสกิตป่ะ
นี่หัวใจ
โอเคมีหัวใจแล้วมีอะไรอีกคะ
อันนี้ขนม
ขนมแล้วนี่อะไร
อันนี้ไอติม
ไอติมโอเคมีอะไรอีก
กับเค้ก
คัพเค้กโอเค แล้วเราได้อะไรมาอีกคะ
เค้ก
โอ้คัพเค้กสีอะไรนี้
สีชมพู
และอันสุดท้ายคืออะไรลูก
ด้วย
ถ้วยตะกร้า
ตะกร้า
โอเคไหนลองนับซิเรามีของเล่นทั้งหมดกี่ชิ้นคะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12
12พอนั้นเรามีทั้งหมดกี่ชิ้น
12
12 ชิ้นโอเคภาษาอังกฤษนับได้ไหมเอ่ย พร้อม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ฮะ
11
เอ๊ะแล้ว twelve อยู่ไหนอ่ะ
12
นี่เอาใหม่ again one
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
two หืม สรุปเรามี 11 หรือมี 12 คะ
12
12 again ขออีกหนึ่งรอบได้ไหมเอ่ย
1
two
2
three
3
four
4 5
five
6
six
7
seven
8
eight nine
9
ten
10 11 12
12 โอเค very good เรามีของเล่นทั้งหมด 12 ชิ้นใช่ไหมคะ
ใช่
ตอนนี้น้องอัญชันจะทำอะไรคะ
รีวิวขนมเด็ก
รีวิวขนมทำอะไรอยู่ หั่นขนมอยู่เหรอคะ หั่นขนมเค้กเหรอ โอเค โอ้ ขนมเค้กชิ้นนี้เราหั่นได้ทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย
เธอน่าทานได้ไหมอ่ะ
ฮะ
เธอน่าทานได้ไหมอ่ะ
ไหน โดนัทหั่นไม่ได้หรือเปล่า ไม่ได้ นี่มาดูซิน้องอัญชันหั่นขนมเค้กจาก1ชิ้นได้ทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย เรามานับกัน พร้อมไหมคะอัญชัน
อันนี้อันอาหาร ขนมเค้กให้หนูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ ตอนนี้น้องอัญชันจะทำอะไรคะ
1 2 3 4 เอาหั่นไอติมก่อน
โอ้ ไอติมหั่นได้ด้วยเหรอคะ
หั่นนี้ด้วย
หั่นได้ด้วย โอ้โอ โอ้โอไอติมหลุดกระเด็นออกมาเลยเหรอ
เนี่ย
ทีนี้เรามานับกันใหม่สิเรามีของเล่นทั้งหมดกี่ชิ้นแล้วเอ่ย
One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
อ้าว แล้วในมือน้องกุ๋งกิ้งเนี่ยเรานับแล้วหรือยังคะ อะยังไม่ได้นับใช่ไหม
13
ไม่ใช่เพราะนั้นเรามาเริ่มนับกันใหม่หนึ่งรอบไหมเอ่ย
ไม่อ่าแล้ว
อ๋อทำไมล่ะ
ป๊าป๊าต่อให้หนูหน่อย
เอ้าต่ออะไรคะ
ดอกขนมเค้ก
เราต่อกันยังไงไหนเรามาลองวางสิเราเริ่มมาต่อกันดีกว่า วางนี้ชิ้นแรกชิ้นหนึ่ง เราทำขนมเค้กกันนะคะ โอ้ ดูสิเขามีอะไรด้วยเนี่ยโอ้เขามีแควกๆด้วยมาต่อตรงนี้
อันนี้ด้วย
ต่อไงเอ่ย ต่อ โอเค
อันนี้ด้วย
ได้เลยค่ะ เราได้เป็นขนมเค้กที่สวยงามเลยใช่ไหมคะ
แล้วน่ารักตัวไอติมด้วย
ไหนไอติมต่อไงเอ่ย
ฉันแทน
แอน เราได้ไอติมแล้ว กินได้ไหมคะ
น่ารู้ทหารขนมเค้ก
โอเค แกวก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  แบ่งครึ่งเลยเหรอ ขาดไหมขาดเลย มีอะไรอีก โอเค
ไอติมด้วย
หั่นไอติมอีกเหรอได้เลยค่ะ โอเค
เราต่อขนมเค้กก่อน
สวัสดีค่ะแม่ค้า
เราจะต่อขนมเค้กก่อน
คุณแม่ค้ามีอะไรขายบ้างคะวันนี้
จะต่อขนมเค้กก่อน
เอ้าคุณแม่ค้ายังไม่พร้อมขายเหรอ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเคสวัสดีค่ะคุณแม่ค้าวันนี้คุณแม่ค้ามีอะไรขายบ้างคะ
มีชอบเค้ก
ฮะ
ชอบเค้ก
มีคัพเค้กกี่สี
เยอะๆไหมคะ
เยอะแยะเลย
เอาคนไปบ้านที่ก่อนแป๊บนึง
เอาคุณลูกค้าไปนั่งรอกินก่อนที่
ว้าวเอาคนไปไว้ที่ก่อน
เอาเหรอไว้ไหน
เอาไว้ตรงนี้
โอเคนั่งโต๊ะก่อนเหรอ
นั่งนอน
นั่งโต๊ะรอก่อนนะโอเค คุณแม่ค้าพร้อมขายยัง
พร้อมขายแล้ว
พร้อมขายแล้วแล้วมีอะไรขายบ้างคะวันนี้
ครับเค้ก
ครับเค้กกี่สี
แสงสี
สองสีมีสีอะไรบ้างคะ บอกเพื่อนๆหน่อย
ฟ้าสีชมพู
โอเคสีฟ้าภาษาอังกฤษว่า blue ภาษาอังกฤษว่า blue โอเค สีต่อไปครับเค้กเราสีอะไรเอ่ย
ให้ สีชมพู
สีชมพูภาษาอังกฤษว่า
พิง
พิงไหนชูให้เพื่อนดูหน่อยสิ ต่อไปเราได้อะไรมาเอ่ย
ไอศครีม
ไอศครีมสีอะไรเอ่ย
สีชมพู
สีชมพูภาษาอังกฤษว่า
พิง
พิง
อ้าวไอติมเลย
โอ้ยไอติมหล่นเลยเหรอล้มเลย คุณแม่ค้าคะ คุณแม่ค้าสรุปคุณแม่ค้ามีอะไรขายบ้างคะวันนี้
โดนัท
มีโดนัทมีอะไรอีก
หัวใจ
มีหัวใจด้วยเหรอแล้วมีอะไรขายอีกคะ
ขนมปัง
ขนมปัง มีอะไรอีกเอ่ย
โดนัท
โดนัท มีอะไรอีกคะ
ขนมเค้ก
ขนมเค้ก
โดนัท
โดนัทโอเค
มันหั่นชิ้นเป็นชิ้นเล็กๆก่อน
เดี๋ยว คุณแม่ค้าเรียกลูกค้ายังขายจะขาย
หั่นก่อน
โอเคหั่นก่อนนะคะ เรียกลูกค้าหน่อยค่ะ พร้อมขายยัง
แล้วก็ลองเอาขนมเค้ก
โอเคมาเปิดร้านได้แล้วเปิดร้านยังคะขนม ร้านขนมเปิดยังเอ่ย โอ้ตั้งใจทำมากเลย น้องอัญชัน
ขายค่ะขายค่ะ ขายค่ะ
ขายค่ะ ร้านเปิดยังคะ
เปิดแล้ว
เรียกลูกค้ายังคะ
ลูกค้า ค่ะ
ขายจ้า
ลูกค้าค่ะ
ขายจะขาย
ขาย
มีอะไรขายบ้างเอ่ย
ขนมเค้กโดนัทขนมเค้กโดนัท ชั่ว
อะไรเอ่ย
เค้ก
บิสกิตป่ะ
บิสกิต
โอเค
ไอติม
อ่า
หัวใจ
อ่าฮะ
โดนัท
อ่าฮะ
คัพเค้ก
จ้า
คัพเค้ก
คัพเค้กโอเค วันนี้คุณลูกค้าอยากได้โดนัท โดนัทกี่บาทคะ
โดนัท10 บาท
10 บาทขอโดนัท1อัน คุณแม่ค้าคะ คุณแม่ค้ามีไอศครีมขายไหมคะ
ขาย จะใส่คอ
เหรอขอไอศครีมรสสตรอเบอรี่1อันค่ะ มีไหมเอ่ย
มีค่ะ
มีเหรอคะ ไอติมรสสตรอเบอรี่อันละกี่บาท
1 บาท
1 บาทโอเค1 บาทอ้าว1 บาทตังไปขอไอศครีมหน่อยโอเคงั้นกินหน่อยนะครับงำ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 โอเคกินหมดแล้ว
นี่ขอลูกค้าหน่อยด้วยค่ะ
อะ สรุปน้องอัญชันเป็นลูกค้าหรือเป็นแม่ค้าคะ
นั่นได้กินก่อนเดี๋ยวลายๆไปแช่ตู้เย็นได้แล้ว
อ๋อเอาละลาย
ให้เอาออกมาใหม่ นั่นเราไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะ
วันนี้คุณลูกค้ามีไอติมมาขายคุณแม่ค้าซื้อไหม
มันละลายแล้ว
อะไรเหรอ
มันละลายแล้ว
เอา ละลายแล้วโอเคขึ้นไป
ละลายแล้ว
เอาไปแช่ตู้เย็นเลย ตู้เย็นอยู่ไหนคะ
ตู้เย็นอยู่นี่
โอเค แช่เลยค่ะ โอเคแช่ตู้เย็นแล้วคุณแม่ค้าคุณแม่ค้าคะ คุณแม่ค้ามีคัพเค้กขายไหมเอ่ย
เดี๋ยวดิฉันเอา อันนี้ใส่กับที่จะประกอบก่อน
ไหนอะอยากกินคัพเค้กมีคัพเค้กขายไหมคะ สงสัยร้านนี้เราจะไม่มีคัพเค้กขายแน่ๆเลย
เราได้ชิ้นเนี่ย
ไหนอะคัพเค้กอยู่ไหน
อีใช่ ได้ดีแบบนี้
โอ้อีกแป๊บนึงเหรอคัพเค้กยังไม่สุกเหรอคะ
ไอติมยังไม่สุดเลยยังลายๆอยู่เลยเห็นไหมลายๆแล้ว
ไอติมเขาแข็งต้องแข็งรอแข็งก่อนหรือเปล่า
มันยังไม่เห็นเลยมันลายๆแล้ว
แช่ตู้เย็นไว้ก่อนนะคะโอเค
เดี๋ยวจะเป่าขนมเค้กก่อน
ทำขนมเค้กก่อนอบขนมเค้กเสร็จแล้วหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้ว รู้ไหมนะไอ้รู้ไหม
หืม
รู้ไหม
รู้สิ
อยากจะรู้ไหมนะ รู้ไหมนะบ๊าบ๊า
รู้สิจ๊ะ แล้วสรุปว่าคุณลูกค้าจะได้หม่ำคัพเค้กไหมคะ
ได้
คัพเค้กอยู่ไหนเนี่ยโอ้คัพเค้กอยู่นี่นี่เองเราจะได้กินไหมเนี่ยโอ้ คัพเค้กกี่บาท
1 บาท
คัพเค้กกิ้งมานี่เลยโอเค เรามาหม่ำคัพเค้กกันดีกว่าคัพเค้กบู สีน้ำเงินใช่ไหมคะ
ยังไม่ลายลาย
โอ้คัพเค้กไม่ละลายหรอกงั้นกินเลยงำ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 
มันเห็น
คุณแม่ค้ากินคัพเค้กไหมคะ โอเคคัพเค้กไปแล้
ไม่กิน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 
ว โอเคไม่กินก็ไม่กินงั้นคุณลูกค้ากินหมดเลยนะ
ลายลายดูสิลายลายแล้ว
ไหนละลายยัง
ลายลายแล้วฉีดไว้ทำนานแล้ว
เอาไปแช่ตู้เย็นเร็ว โอเคไปแช่ตู้เย็นเลย แช่ตู้เย็นไว้กับไอศครีมเลย
เดี๋ยวลูกค้าปวดอีก
อ้าวคุณแม่ค้าปวดอือซะแล้วโอเคโอเค bye bye เป็นเพื่อนก่อนนะคะ bye bye โอเค น้องชันคะ สรุป
ต้องหั่นขนมเค้ก
ไอศครีมเราทานได้แล้วหรือยัง
หนูต้องหั่นขนมเค้กก่อน
หั่นขนมเค้กก่อน แล้วป้าป๋าจะทานไอศครีมได้แล้วหรือยังคะ ไอศครีมแข็งแล้วหรือยัง
หนูต้องหั่นขนมเค้กก่อน
แสดงว่าป้าป๋าจะอดกินไอศครีมใช่ไหม
อีกินขนมเค้กก่อน
โอเคโอเค ให้คุณแม่ค้าหั่นขนมเค้กก่อนก็ได้ อันนี้เอาขนมเค้กให้ป้าป๋ากินเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่
แล้วเห็นไอติม
ให้ป้าป๋ากินกี่ชิ้นดี
5 ชิ้น
ไหน5 ชิ้นนับสิ
1 2 3 4
เฮ้อ ไหนอ่ะ สรุปว่าเรามีขนมเค้กกี่ชิ้น
1 2 3 4
เราได้ขนมเค้กกี่ชิ้นคะ
4
โอเค4 ชิ้นไม่ใช่5เนอะโอเคโอเค
คุณจะหั่นขนมเค้ก เสียแล้ว
เรามีอะไรบ้างเนี่ยคราวนี้
อยากเห็นก็เชียร์ใคร อยากให้คุยแค่คุยฉันไม่ได้ก็ไม่คุยแล้ว
อ้าวไม่คุยกับเพื่อนๆแล้วเหรอคะ
แล้วถ้าหนูตามปีนั้นจะขาย หนูไม่คุย
ฮะ ไม่คุยกับเพื่อนแล้วเหรอ
แล้วหนูจะขายอย่างเดียวก็พอแล้วไม่ต้องพูด
อ้าวทำไมอ่ะขายของก็ต้องพูดสิถ้าไม่ขายของ
ไม่ได้สิ
ขายของแล้วไม่พูดใครจะซื้อล่ะ เรียกลูกค้าเร็ว
เรียก
ขายค่ะขาย ใช่ไหมลูก
นี่ด้วย
โอเค น้องฉันขายอะไรคะเนี่ย
ขายไอติมด้วยขายขนมเค้กด้วย
โอเค ขายไอติมด้วยขายขนมเค้กด้วย
แล้วก็โดนัท
แล้วก็โดนัท
แล้วก็ขนม
แล้วมีอะไรอีก
แล้วก็โดนัท
โอเค
แล้วก็หัวใจ
โอเค
แล้วก็ขนมเค้กตัวนี้ด้วย แล้วก็คัพเค้ก
คัพเค้กด้วย
และสุดท้ายเป็นคัพเค้กลี
โอเคอันสุดท้ายเป็นคัพเค้กรสอะไรเอ่ย
นะ คัพเค้ก
รสสตรอเบอรี่หรือเปล่า
สตรอเบอรี่ค่ะ วันนี้
โอเคเราช้อปปิ้งใส่ตะกร้าเลย เราช้อปปิ้งอะไรมาบ้างคะ โอ้ช้อปปิ้งคัพเค้กมา2 อัน ได้อะไรมาอีก
โดนัท
ได้โดนัท
ไปให้ คุณกินกิน
ให้กุ้งกิ้งกินได้อะไรมาอีกคะ
เยตะกร้าเลย
โอ้ยกตะกร้าเลยเหรอ
เยตะกร้าเลย
โอเคเราไปเสิร์ฟให้กุ้งกิ้งไหม โอเคเราไปให้กุ้งกิ้งกินกันดีกว่า
ไม่เป็นไรกันเลย
ได้ตามมาตามมาตามมาชันมาใช่ไหมคะ ดูสิ เรามาป้อนกุ้งกิ้งกันดีกว่า งำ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 น้องกุ้งกิ้งกินอะไรเอ่ย
ตอนนั้น
โดนัทโอเค อิ่มแล้วหรือยัง
ยังไม่อิ่ม
ยังไม่อิ่มเหรอคะ
ตอนนั้นยังไม่หมด
เหรอ
แม่ดี กินข้าวเค้กมั่ง
โอเคให้กุ้งกิ้งกินคัพเค้กด้วย อร่อยไหม
ป๊าป๊า
คะ
ก็ยังไม่หมดนะ
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ป๊าป๊ากินไหม
กินสิอ้ำอ้ำงำงำ
ยายไม่ต้องกินให้มันเลยเดี๋ยวกูกินไม่มีกินเบียร์
เราต้องแบ่งกุ้งกิ้งกินด้วยใช่ไหมโอเคมีอันไหนป่ากินได้อีก
อุ๊ย อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วโอเค
แล้วกินอันอื่นต่อไหม
กินอันอื่นต่อกินอะไรล่ะคะกุ๊กกิ๊งอยากกินอะไรอีก
จะกินขนมเค้กอีกเหรอ
เรามาดูซิว่าต่อไปกุ๊กกิ๊งจะกินอะไรดี
เดี๋ยวดอย
น้องอัญชัน ขนมเค้กครับเสร็จแล้วหรือยัง
ยังไม่เสร็จค่ะ
วันนี้ น้องอัญชันจะเอาอะไรให้น้องกุ้งกิ้งทานคะ
ขนมเค้ก
ขนมเค้กโอเคหั่นขนมเค้กให้น้องกุ้งกิ้งหน่อย
น้ำเบ่งกินด้วย น้ำเบ่งกินด้วยนะ
น้องกุ้งกิ้งมาแล้วน้องกุ้งกิ้งหิวมากเลยใช่ไหมคะ เมื่อไหร่พี่อัญชันจะทำ ขนมเค้กให้น้องกุ้งกิ้งเสร็จยังเนี่ย หิวมากๆเลย กุ้งกิ้งขา กุ้งกิ้งหิวยังหิวแล้วค่ะ น้องอัญชันเร็วๆหน่อยกุ้งกิ้งหิวแล้วหิวแล้วกุ้งกิ้งหิวแล้วหิวแล้ว เร็วๆ ไหน เอาขนมเค้กมาให้กุ้งกิ้งยังคะ กุ้งกิ้งหิวแล้วใช่ไหมคะหิวมากๆเลย น้องอัญชันเสิร์ฟยัง
เสร็จแล้ว
เสิร์ฟแล้วขอกินขนมเค้กหนึ่งอันค่ะ ไหนขนมเค้กอยู่ไหนเอ่ย ป้อนแล้วยำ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 โอ้ยังไม่อิ่มเลยขออีกได้ไหมคะ ขอขนมเค้กอีกได้ไหมคะ ยำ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 อร่อยจริงๆรสชาติดีมากๆเลย ขอกินอีกได้ไหมยำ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 
ดีด้วย
โอ้
อันอื่นด้วย
อร่อย ยำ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 
อิ่มแล้วหรือยัง
อิ่มแล้วค่ะขอบคุณมากมากเลยค่ะขอบคุณน้องอัญชันจังเลยความบ้วนปากใช่ไหมใช่จ้ะเรากินขนมเสร็จแล้วอย่าลืมไปแปรงฟันบ้วนปากด้วยนะคะบ๊ายบา
มันร่างจ่ายไหม เยี่ยมร่างหนูไป
ย น้องอัญชันขา พาน้องกุ้งกิ้งมาแปรงฟันแล้วหรือยังคะ ทำยังไงแปรงฟัน แปรงฟันแปรงฟัน แล้วน้องอัญชันล่ะคะกินขนมเสร็จแล้วแปรงฟันแล้วหรือยัง
กำลังแบนให้กินอยู่
แล้วแปรงแข่งกันแล้ว น้องกุ้งกิ้งบ้วนปากด้วย
ถูก
โอเค
ฟันชาติไหม
ไหนเดี๋ยวยิ้มสิ
กิน
โอเค ฟันขาวมากเลยน้องอัญชันน่ะกินเสร็จแล้วแปรงฟันยังแปรงฟันแปรงตรงไหนบ้าง บ้วนปากสิโอเคฟันสะอาดไหมฟัน
เป็นฟันไหม
ไหนฟันสะอาดไหมยิ้มฟัน
มันฟัน
สวยๆสิ โอเค
มันเป็นฟันไหมป๊าป๊า
แปรงด้วยงำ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 โอเคบ้วนปาก โอเค
ถุยถุย
ถุยเลยถุยแล้วโอเค ฟันสะอาดแล้วยิ้มสวยๆสิ
เจ๊กินคุกกี้กัน
ไหนยิ้มฟันสวยๆหน่อย bye bye เพื่อนๆด้วย bye bye แล้วเจอกันใหม่นะคะ
แล้วเจอกันใหม่นะคะ
บอกมือ bye bye หน่อยสิ
บ๊ายบาย
bye bye
เราจะไปลาเที่ยวก่อนนะ
โอเค bye bye